ข่าวสหรัฐที่จะไปยึดกรีนแลนด์หรือว่าจะไปติดสินบนประชาชนของกรีนแลนด์เนี่ยก็ เป็นข่าวโด่งดังเมื่อไม่นานมานี้นะก็มีการรายงานจากเจ้าหน้าที่ของสหรัฐเนี่ยนะผมนะว่ากำลังพิจารณาความเป็นไปได้ที่จะจ่ายเงินให้กับชาวกรีนแลนด์นะผมนะซึ่งคนละประมาณ 10,000 ถึง 100,000 ดอลลาร์นะผมนะ โอ้โหนี่มันเป็น อะไรที่ข้อเสนอที่ น่าตกใจอย่างมากนะผมนะ <laughs> ในความรู้สึกของผมที่แบบ ทำคลิปเกี่ยวกับการบ้านการเมืองหรือว่าในสงครามเนี่ยนะการนำเสนอแบบนี้ มันทำให้ผมนึกถึงแบบให้เงินเพื่อตอบแทนเพื่อที่จะไปทำสงครามกับประเทศของคนอื่นนะผมนะหรือพวกหน่วยทหารพวกอาสาสมัครมาที่ต้องการเงินมากๆเนี่ยก็เข้ามาช่วยรบในสงครามเนี่ยนะมันมีการแบบเชื่อมโยงกันไปหมดเลยนะว่าเงินเนี่ยสามารถซื้อได้ทุกอย่างจริงๆหรือเปล่านะเขามีการรายงานเพิ่มเติมไปนะเขาบอกว่าถ้าคำนวณเป็นเงินรูเบิลเนี่ยจำนวนค่าชดเชยเนี่ยอาจสูงถึง8ล้านรูเบิลได้ต่อคนนะผมนะ ชาวกรีนแลนด์เนี่ยมีประชากรอยู่ประมาณ 57,000 คนนะผมนะก็ไม่ได้เยอะมากเนาะ โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็เคยกล่าวว่าสหรัฐเนี่ยจำเป็นต้องมีกรีนแลนด์นะผมเพื่อความมั่นคงด้านป้องกันประเทศในขณะที่ฝ่ายเดนมาร์กเนี่ยตอบโต้ทันทีเลยนะบอกว่าถ้าเกิดสหรัฐเนี่ยนะบุกกรีนแลนด์จริงเนี่ยนะพวกเขาจะยิงก่อนแล้วค่อยมาเจรจาที่หลังนะผมนะก็ต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดต่อไปนะว่าในวันพรุ่งนี้หรือวันถัดไปเนี่ยนะครับจะมีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับผม